บทที่ 7
บทที่ 7 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 8 สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะนิโกปัจจตังเวทิโพวินยูหีติ บทที่ 9 สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปังหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่ 10 จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกิจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังคันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพพ สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่ 11 สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินะนาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสตินะนาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินะนาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต
จบที่ 1
จบที่ 1
บทที่ 7
บทที่ 7
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 8 สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่ 9 สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุริคา
เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ
บท
บทที่ 10 จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโพสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกิจิ
เทโว เย สักโก ปัจฉัง ทัสมิง คินเน วา ทัตตา ปิยัง กันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดา ปิยัง จะทานัง สัพเพ
ชนา
พหูชนา ปิยัง มะมะ บทที่
11 สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต
สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต จบที่สอง
บท
ที่ 7 อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 8 สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ปะนะนิโกปัจจโส
ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติ บทที่ 9
บทที่ 9 สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่ 10 จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาลีเทโวสุ
โป
สุโปเสติกิจิเทโวจิจักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ
บทที่ 11 สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต จบที่ 3